สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้มีโอกาสคุยกับปู่บุญตาครับ เราเป็นพระครับ งวดที่ผ่านมาครับ แกบอกว่าแกบอกเลขกับ หลายๆคนคือเลขแปดสองหกครับ แต่ว่าเลขมันออกหกสองหก เกือบถูกสามตัวครับ แต่อย่างน้อยก็ใกล้เคียงนะครับเนาะแต่ก็ยังได้สองหกบนอยู่ครับ งวดนี้ ปู่บุญตาเพิ่นฝัน ฝันว่า ผีสั่งล๊อค ผีสั่งล๊อคเลขตัวนี้เลย สถานที่ในความฝันครับปู่บุญตาบอกว่า เขาบ่ได้ไปกองฉลากเขาบ่ได้ไป หมุนลอตเตอรี่อยู่สำนักงสำนักงานไหนแต่เขาครับมาจัด ล็อกลอตเตอรี่อยู่ที่บ้านของปู่บุญตา ซึ่งก่อนที่ว่าปู่บุญตาเพิ่นจะมาบวชเพิ่นก็อยู่บ้านหลังนั้นบ้านหลังนั้นล่ะก่อนที่จะมาบวชครับ ในความฝันครับหลังจากที่ว่าเลขออกได้ หลายวันเติบแหละเพิ่นมาฝัน แล้วก็จู่ๆครับ คนนี่เยอะมาก ปู่บุญตาเพิ่นย่างเขามาครับ เพิ่นก็เลยคิดว่าเขาพากันเฮ็ดอีหยังอยู่ในบ้านคนคือหลายแห่งแท้ตอนแรกไม่คิดว่า สถานที่ตรงนั้นคือเป็นบ้านของปู่บุญตาเพราะว่าคนมันเยอะมากๆปู่บุญตาก็ไม่ได้สนใจครับว่าเป็นบ้านใครรู้แค่ว่าคนเขามาเฮ็ดอีหยังเนาะคือหลายแท้อยู่ในบ้านหลังนี้บัดพ่อยางไปยางมายางไปยางมาครับ ก็สะดุดตาครับเอ้า มันเป็นบ้านข่อยตัวนี้ คนเขามาเฮ็ดหยังมุงกันหยังคือหลายแท้ ปู่บุญตาได้เดินเข้าไปเซาะแซะเซาะแซะแบบประมาณเบียดเขาเข้าไปครับ แล้วก็ไปนั่งเป๊ะลง เห็นครับ เห็นเขากำลังหมุนลอตเตอรี่อยู่ หมุนลอตเตอรี่ แล้วคนที่ว่าเขามาจับฉลากจับลูกบอลครับ ก็เป็นผีครับเป็นผี ทำไมถึงว่าเป็นผีเพราะว่าปู่บุญตา เราบอกว่า คนที่ว่ามาหมุนลอตเตอรี่น่ะ คือปู่เคยเห็น แกเสียชีวิตไปได้หลายปีแล้ว รุ่นปู่รุ่นย่าประมาณนะครับรุ่นปู่รุ่นย่าเลยมาจับลอตเตอรี่ บ่มาจับไอ้ ฉลาก ฉลากไอ้ลอตเตอรี่ครับไอ้ที่ว่าเขาหมุนลูกบอลน่ะนะ ปู่บุญตาครับเห็นเห็นแต่ผีครับเห็นแต่ผีเต็มเลย เล่ากับนางเบิงครับนางเบิงว่าเขาสิหมุนเลขหยังสักคู่หนึ่ง เขากับพากันหมุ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 นนะครับ แล้วเขาบอกว่า เลขล่างครับเขาประกาศเลยว่าเลขล่าง งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ด เลขล่างคือเลข เงียบ ปู่บุญตาตั้งใจฟังมากมากครับ แต่บ่ตอบจักเถื่อ ผีประกาศว่า เลขล่างงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ด ปู่บุญตาก็ตั้งใจฟังตั้งหูฟังแต่สรุปว่าไม่บอก บ่บอกบ่บอกเลขล่างเลย คือไม่ได้ยินครับปู่บุญตาบอกได้ได้คำเดียวแล้วว่า ผีบอกเลขล่างคือไม่ได้ยิน แต่สักครู่หนึ่งครับ เขามาประกาศว่า รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือเลข แปดหกหนึ่งขีดเก้าหกหนึ่ง แปดหกหนึ่งขีดเก้าหกหนึ่งครับ นี่คือปู่บุญตา เราได้ยินในความฝัน แต่ปัญหามันตรงที่ว่าเขาประกาศเลขล่างแต่ไม่ประกาศตัวเลข งงมากแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งนี่คือเขาเขาประกาศว่า แปดหกหนึ่งขีดเก้าหกหนึ่งนี่คือตัวเลขที่ว่าปู่บุญตาแกได้ยิน ในความฝัน เราจำได้เลยครับว่าเลขที่ว่าได้ยินมานี่คือแปดหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งที่ว่าเราได้ยินเขาประกาศมา แล้วก็เขาประกาศอย่างลั่นลั่นลั่นบ้านเลยครับว่าคือล็อกสั่งล็อกข่อยสั่งล็อกข่อยสั่งล็อกแล้ว คือผีครับเป็นคนพูดว่าข่อยสั่งล็อกแล้ว คือแปดหกหนึ่งขีดเก้าหกหนึ่ง เราบอกว่าเราฝันกันมาว่านี่แหละฝันบ่ยาวหรอกฝันสั้นๆฝันว่างงแห้งว่าโคนเต็มบ้านเลย แล้วก็มา มาหมุนฉลากอยู่ในบ้านข่อย ซึ่งบ้านหลังนั้นคือเป็นบ้านของปู่บุญตาเองครับ เป็นบ้านของเราเองผมเลยถามบ้านเลขที่นะผมถามเผื่อ เผื่อมันจะมาเนาะเพราะว่าผีก็อยู่บ้านหลังนั้น แล้วก็คนก็เยอะแยะเต็มบ้านแล้วก็ปู่บุญตาก็มานั่งที่บ้านหลังนั้นผมเลยถามบ้านเลขที่เผื่อครับ บ้านเลขที่ของปู่บุญตาครับที่ว่าผีมาหมุน รางวัลที่หนึ่งครับคือ เจ็ดสองเจ็ดนี่คือบ้านเลขที่ ผมฟังมึงแล้วผมก็เลยว่า มันบ่แม่นมันสิออกบ้านเลขที่บ่ครับปู่ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้มันออกหกสองเจ็ดโอ้หกสองหก งวดนี้อาจจะเป็นเจ็ดสองเจ็ดก็ได้ว่าซั่น ผมก็เห็นบ้านเลขที่แล้วครับผมก็ยังตกใจเนาะบอกกันอยู่ว่า งวดเมื่อกี้มันออกหกสองหกงวดหนึ่งเมษาบ่แน่ครับอาจจะเป็นเลขปริศนาเจ็ดสองเจ็ดก็ได้ นี่คือผีสั่งล๊อคครับ ผีสั่งล็อกสั่งล็อกก็คือแปดหกหนึ่งกับเก้าหกหนึ่งครับ บ่แน่เนาะอาจจะวิ่งก็ได้ครับอาจจะวิ่งหกหนึ่งหกยังก็ได้นะผีส่วนใหญ่ถ้าเป็นผีก็อาจจะเป็นศูนย์หกหนึ่งก็ได้ ผมก็บ่รู้ครับแต่ที่แน่ครับคือผีน่ะประกาศลั่นบ้านเลยว่าสั่งล็อกก็คือแปดหกหนึ่งกับเก้าหกหนึ่ง นี่คือตัวเลขส่วนบ้านเลขที่ผมถามเผื่อเพราะว่า คนกับอยู่ในบ้าน เขาจัด เลือกไอ้รางวัลที่หนึ่งกับอยู่ที่บ้านผมเลยถามเผื่อว่าบ้านเลขที่อะไรก็เจ็ดสองเจ็ดครับ อย่าลืมไปตัดเล่นครับเผื่อมันจะมาหนึ่งเมษายนหกเจ็ด ผมก็ยังงงว่า แล้วสรุปว่าไอ้เลขล่างที่ว่าเขาประกาศเนี่ยปู่ได้ยินบ่ เราก็ตอบว่าบ่ได้ยิน เขาก็ประกาศอย่างนี้ไดเลขล่างงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ด เฮาก็ตั้งใจฟังเอียงหูฟังแต่ไม่ได้ยินเสียง เลขล่างครับประกาศเลขล่างอย่างดีครับแต่ว่าไม่มีเสียงหรือสิติดศูนย์บ่ นะครับเนาะไม่รู้ครับแต่ว่า ปู่บุญตาครับเราได้ยินมาประมาณนี้ ความฝันเรากับฝันบ่ยาวครับฝันสั้นๆแต่ตัวเลขนี่ชัดเจนมากเลย คือฝันว่าได้ไปบ้านเก่า บ้านเลขที่เรากับเจ็ดสองเจ็ดครับแต่ว่าภายในบ้านก็คือเขากำลัง เสี่ยงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันอยู่ แต่ว่าจังไหนกับหูมาฝันว่าเขาหมุนรางวัลที่หนึ่งหมุนยังอยู่สิแต่ว่าผีน่ะคือ ผมก็ถามอยู่เลยว่าหูจักแล้วบ่ ปู่บุญตาก็ตอบว่ารู้จักอยู่ เป็นรุ่นปู่รุ่นย่าของเราเหรอครับแต่ว่าเรื่องอายุครับตัดทิ้งเลยเพราะว่า หลายแห่งหลายปีแล้ว ก็เลยจำไม่ได้เอาเฉพาะแค่ตัวเลขที่ว่าปู่บุญตาฝันก็พอครับเผื่อตัวเลขจะมาไม่ว่าจะเป็นหางใดหางหนึ่งกับลองมือก็ได้ไอ้แปดหกหนึ่งกับเก้าหกหนึ่งเนี่ยถ้าถามว่าผมชอบไหมผมก็มักอยู่ได้ไอ้เก้าหกหนึ่งเนี่ยมักอยู่ครับเก้าหกหนึ่ง แต่ว่าแปดหกหนึ่งครับงวดก้อนกันหลายๆครับแต่ว่าบ่มาหรืออาจจะมางวดนี้ก็ได้ ผมไม่รู้นะครับว่าเลขจะมาตัวไหนแต่ว่าความฝันของปู่บุญตาเราฝันไหนแบบนี้ผมก็เลยมาเล่าให้ฟังแบบนี้ แต่ถ้าเราชอบเลขสองตัวอย่าลืมไปตัดเล่นครับแต่ถ้าหากว่าเขามามักเลขสามอ่ามามักเลขสองตัวซื้อสามตัวเลยก็ได้ก็ไม่ว่ากัน แต่ผมละหูซึกว่าผมละมักบ้านเลขที่เด้เพราะว่า เมื่อเมื่อกี้มันออกหกสองหก แต่ว่าบ้านเลขที่ของ ปู่บุญตาครับคือเจ็ดสองเจ็ด เอากองฉลากครับฟังอยู่ งวดเมื่อกี้ออกหกสองหกงวดนี้ให้ล็อกเจ็ดสองเจ็ดก็ได้ มันอาจจะออกเลขแปลกๆเนาะเลขสวยๆงามๆมันมักไม่ออกอาจจะออกเลขแปลกๆเหมือนบ้านเลขที่ก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางผมก็เอาแนวทางตัวเลขครับมาเล่าให้ฟังถ้าหากว่าเราชอบก็ลองพิจารณาก็ได้ครับถือว่าเป็นเลขไม่หลายหางนะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันมานครับซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะได้รางวัลใหญ่ๆงวดนี้ก็ได้ครับผม